สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอ้ย วันนี้ก็อากาศดีร้อนแล้ว รดน้ำต้นไม้ไป รดน้ำต้นไม้เสร็จทำสวนเสร็จร้อน ตอนนี้ก็เที่ยง อาหารเที่ยงวันนี้จะเอาอะไรให้ ตาสว่างไปเลย วันนี้จะตำเผ็ดเผ็ดรสเผ็ดเปรี้ยวหวานไปเลยเพื่อน จะนำเสนอเมนู ตำแตงย่างหมึก ดูสิคะตำแตงย่างหมึก ซื้อหมึกมาจากร้านไทย ร้าน หมึกเหม็นมากค่ะ เหม็นแห้งเด้อ แต่ว่าแซ่บแซ่บเหม็นปันใดก็อยากกินเด้อเนาะ คนไทยนี่กินแต่ของเหม็นเหม็นเนาะ อันนี้เหม็นฝรั่งไม่ชอบ ข้างบ้านก็สิมาไล่หนีละคือ ดูสิคะ นะพอเดือดปั๊บยังไม่เดือด อย่าเพิ่งเอาลง ต้องรอให้ เดือดแล้วก็แป๊บเดียวเอาขึ้นได้ง่ายๆ รอให้กระทะเดือด จะมาตำแตงดูสิคะแตงไหมคะแตงสดสดโพโวอยู่ สีเขียวไม่ต้องเอาออกนะคะ ส่วนมากคนเอาสีเขียวออกจะไม่ได้วิตามินนะคะ ตำแตงใส่น้ำปลาร้ายั่วๆ สับๆตัดครึ่งก่อน ดูสิ ใส่พริกเป็นชุด ใส่พริกใส่หอม ใส่ลงไปแล้วกำหนึ่งพริกในครกใน จะมายั่ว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  ขนาดท่านยังไม่เสร็จเปรี้ยวปากเลย สับสับสับลงไปเลยค่ะ อีสานบ้านของ เรา อาชีพเก่าแต่นานเนิน ขาดไม่ได้นะคะ คนอีสานบ้านเรา บ้าน Vivi ก็อยู่ขอนแก่นค่ะ ขาดไม่ได้ เราเป็นคนไทยเราก็จะมีส้มตำตำแตงตำแครอท ตำแครอทอุ้ยแครอท ก็อร่อยมากนะคะ ถ้าไปร้านไทยก็ไปสั่งส้มตำมันว่าจะซื้อส้มตำมาก็เลยมานึกว่ายังมี แตงเหลืออยู่เยอะเลย ดูสิคะ แตงสับสับสับแล้วเอาลงไปนะคะ แต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งสับสับสับจุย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 ยวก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 ยัวยัวยัวน้ำลายก่อน สับสับแล้วก็เอาลงไป นะคะ สับเอาไว้อย่างนี้ เดี๋ยว ทดสอบ กระทะร้อนเอาปลาหมึกลงไปเลย เอาลงไปเลยหมึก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  เอาหมึกหมึกลงไปเลยค่ะ ทอดมัน ตัวบางๆแต่ปลาหมึกตัวกลมถ้าปลาหมึกมีไข่อะเนาะมันไม่มี ที่นี่บางครั้งก็เจออันนี้ปลาหมึกตัวแบนนะคะ ก็จะ เอาลงไปเลยบึ้มบึ้มบึ้ม เหม็นมากโอ้ยปวดโพ่บักโม่บักแตง เหม็นแต่อร่อย ค่ะข้างบ้านก็สิมาไล่นั่นล่ะฝรั่ง เขาบอกว่า คนไทยจะไปเฮ็ดอีหยังเหม็นเหม็นว่าซ่าน พี่น้องเอ้ย เหม็นก็แต่อร่อย เหม็น แต่อร่อยนะคะ เอานี่ก่อนค่ะเอาลงแค่นี้ก่อนนะคะเอาลงแค่นี้ก่อนแล้วก็อันนี้ เอาไว้ทอด เอาไว้ทอดข้าวต่อไป ตอนนี้ถ้าเหลืองๆอย่างนี้นะคะถ้าเหลืองๆก็ ทอดนะคะ กับข้าวร้อนๆค่ะ บางคนอาจจะกินตำแตงกับกินเล่นๆก็ได้ไม่ได้ว่ากัน โยโย่ใส่น้ำปลาร้าขวด ตำแตงแต่ ตำแตงไข่ต้ม ปลาหมึกวันนี้ไข่ต้มก็มีค่ะ ดูสิคะไข่ต้มก็มีนะคะ ดูสิคะตำแตงไข่ต้มปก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 เราเด้อค่ะผัก ไม่มีพัพยาปกปก เผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะจะเอาให้ สะใจไปเลยวันนี้ ดูสิคะปลาหมึก หมึกเริ่มได้ที่แล้วหมึก กลับก่อน เหม็นเป็นจะนะโอ้ยไปเปิด ขออนุญาตเปิดไอ้ พัดลมก่อนนะคะ เครื่องปรับอากาศก่อนมันเหม็น ฝรั่งเขาสิมาไล่หนีจ้า อย่าเพิ่งมาไล่นะคะคุณข้างบ้าน นักบ้าน มาล่องมาไล่เบิ่งดูรู้ไว้ไหมว่าเป็นใครนี่จะเอาปลาหมึกฟาดออกไปเลยนะ <laughs> เอาปลาหมึกฟาดไปเลยนะคะดูสิคะปลาหมึก อุ้ยกลิ่นหอมมากแต่ฝรั่งเขาเหม็นนะคะ แต่งงานแล้วมี ภรรยาเป็นคนไทย มีเมียอีสานก็ต้องยอมรับแหละเนาะไม่ยอมรับกะ ไปไผไปมันแล้วพี่น้องแมวเอ้ยแม่นบ่ แต่คนเรา ถ้าเขารักเราเขาก็ยอมเราได้ทุกอย่างนะคะดูสิคะมัน อร่อยมากเลยค่ะตอนนี้มันอร่อยมากมันหอมเดี๋ยวดิฉันไปปิดไปเปิด ก่อนสงสาร ลองมาไล่ดูซิลูกเหม็นนะเหม็นแต่อร่อยค่ะ ชอบดูสิคะเหลืองมาก แล้วก็ส้ม กินกับส้มตำเผ็ดเปรี้ยวหวาน มีปลาหมึก สดๆมาใหม่นะคะ มาเลยมาเลยมากินของฝีมือของคุณแม่ตำแตงนะคะลูก ไม่เคยซ้ำกันค่ะเมนู บายช่อง Vivi ไทยสวิต I love it very much เหม็นเหม็น เหม็นมากเลยค่ะ ชอบ โรยไหมโรยงาไหมชอบ อยากกินงา ปลาหมึก เหม็นแต่อร่อย สีสันน่ารับประทานทอดไฟอ่อนๆเหลืองๆนะคะแต่ก็ปิดไฟได้ นะคะ มาดูสิคะ จะเป็นจังได้ ใจถึงจะเหม็นก็สู้ค่ะ เหม็นแต่อร่อยนะคะ เราคนไทยเราชอบกินซีฟู้ด เราชอบกินปลาหมึกอาหารอีสานตำแตงชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์คลิกเข้าไปค่ะ แล้วคุณจะได้ประโยชน์จากบาย Vivi ช่องไทยสวิตบ๊ายบาย See you.